ก็นี้เองก็ซักมันเสร็จแล้วครับ อ่ะ เรามาดูผลงานกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคน Sararif อะไปซื้อเสื้อ ที่นัดมะพร้าวนะครับ นี่เองก็จะเป็นเสื้อสีขาวคอกลม มีทั้งหมด หก ตัวทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ บาทโคตรถูกเลย แต่เสื้อพวกนี้อ่ะมันเองก็จะไม่ค่อยขาววิ้งเท่าไหร่เนาะ มันก็จะแบบออกเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าผงซักฟอกที่ Sararif อ่ะกำลังอยากจะรู้ว่ามันสามารถทำให้เสื้อตัวเนี้ยมันขาวได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาลองรีวิวกันนะครับว่าแช่หนึ่งคืนแล้วเอามาถูแค่มือ หลังจากนั้นมันจะกลับมาขาวแค่ไหนกันนะครับอ่ะตามมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าเสื้อก่อนหน้านี้เป็นยังไงกันนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของเสื้อเนาะ เสื้อมันก็ไม่ได้ขาววิ้งเท่าไหร่นักหรอก มันเองก็จะแบบออกเหลืองๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปแช่ กันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราเอาเสื้อไปแช่กันนะครับ นี่เองก็จะเป็นผงซักฟอกที่เราจะมาใช้กันนะครับ อ่ะ ลองมาแช่กัน เราจะใส่ประมาณสองช้อนเนาะ ช้อนที่หนึ่ง สังเกต ช้อนที่สอง โอเค แค่นี้ก็พอเนาะ แล้วก็เราเองก็ คนให้ ผงซักฟอกมัน กระจายตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาแช่ทั้งคืนกัน คราวนี้ก็จะเอาเสื้อนะครับ มา แช่ลงไปเลย นี่ครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งคืนเนาะ ใส่เข้าไป โอเค ประมาณนี้ก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แช่เสร็จกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาขัดตัวนี้กัน แล้วลองดูว่าผงซักฟอกเนี่ยแค่แช่หนึ่งคืนแล้วขัดกับมือเบาๆ หรือจะใช้แปรงก็ได้แล้วแต่ครับว่าเนื้อผ้าเป็นยังไง แล้วหลังจากตากแห้ง ผ้ามันจะขาวหรือเปล่า อ่ะ ลุ้นเหมือนกันนะครับว่ามันจะสะอาดจริงไหม คราวนี้เราเองก็มาถูผ้าที่อยู่ในถังกันนะครับ ก็แช่มาแล้วประมาณหนึ่งคืนกว่าๆครับ อ่ะ มาดูกัน จริงๆ ถ้าจะซักเครื่องนะครับ แนะนำว่าให้ซักแยกกับผ้าสีดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาสีตกอ่ะ นี่แหละมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสื้อเหลือง เวลาเสื้อเหลืองนะครับ การที่เราจะทำให้กลับมาขาววิ้งอ่ะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวคราบอะไรต่างๆอ่ะ มันติดเสื้อนานมาก นี่เองก็จะเป็นผลงานนะครับ โอ้ ขาวเลยครับ ตัวที่แบบ เหลืองก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแบบถูอะไร สักหน่อยอ่ะ ขาวอ่องเลย